ผ่านบัวเข้าท่านผู้ใหญ่โอภาสเอาแล้วหายใจไม่ทั่วท้องแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาว่ายังไงความพิชิตสินาวะเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดเจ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 มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่เราต้องจะเป็นประมาณสองร้อยเมตรจะเข้าสู่จะเป็นลำดับตาที่ผ่านบอกเขาบอกว่าพี่ยอมผ่อนก็คิดแบบว่าใครชนะชิงหนึ่งสองกระแบกชิงสามสี่ผ่อนที่จะหนีนี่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 โอ้โหตัวที่จะมีของอะไรหัวแต่หัวใจตาใจจากคนเดียวผ่อนที่จะเลยผ่านบอกเขานี่นำอยู่ที่ที่จะเข้าสู่จุดที่สี่มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับคุกกี้สูสีดูดีก็พลาดบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วย
เรือที่หลายๆคนบอกว่าอยากเห็นอยากดูเหลือเกินผ่านบัวขาวพี่น้องทางบัวหุ่งลาสีสไลสีสะเกตกันเองได
ผ่านบัวขาวพี่น้องจากบ้านห้วย
ใช่
ตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษทีมงานของคุณพี่โอภาสแก่นจักร
ใช่
นะครับโดยช่างเม่งจ่ายสาเทียมครับเป็นคนตกแต่งทำเรือวันนี้โคจรมาพบกับพยัคฆ์ร้ายจากนครกาฬสินธุ์ครับนั่นคือพรพิชิตนาวาพี่น้องจากตำบลภูดิมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พิชิตธรรมโชติให้ความเมตตาในการดูแลทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าพูดแบบพ่อๆภาษาชาวบ้าน
โดยความเคารพครับถ้าหากการนี้ไม่มีอาจารย์วีรพลศรีธนันผู้มาภาคและผู้มาส่งเสริมในความพูดและความรู้จักมันจะไกลกว่านี้ครับขอบคุณ
ออ กมาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักอย่างสูงครับมาดูเรือเที่ยวแรกในรอบภาคบ่ายมาดูที่เรือประเภทสายขอไม่หนีไม่งอไม่ขอชักช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่ประเภทสายขอใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเรือที่ที่ธรรมดามีนามว่าผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยไม่ง่วงหน้าพะวงหลังแล้วตอนนี้ลงจะลงผายแบบเต็มใบวันนี้ต้องมาเจอศึกหนักเจอกับพรพิชิตนาวาพี่น้องจากนครกาฬสินธุ์ใส่กันมาจะได้ที่ว่าสายน้ำแตกสารสร้างเสร็จเลยทีเดียวละจ้า
เอาละครับผู้ชมมาดูในช่วงภาคบ่ายเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจะๆแล้วขนาดนี้ผ่านบัวขาวกับพรพิชิตในช่วงภาคบ่ายครับท่านผู้ชมดูดีๆมีเฮเอ้ยเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแล้วยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผเอาละเว้ยใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละวามาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานซ่านเซ็นเข้าฝั่งไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมว่ายังไงว่ายังไงผ่านบัวเข้าท่านผู้ใหญ่โอภาสเอาแล้วหายใจไม่ทั่วท้องแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาว่ายังไงความพิชิตสินาวะเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดเจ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 มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่เราต้องจะเป็นประมาณสองร้อยเมตรจะเข้าสู่จะเป็นลำดับตาที่ผ่านบอกเขาบอกว่าพี่ยอมผ่อนก็คิดแบบว่าใครชนะชิงหนึ่งสองกระแบกชิงสามสี่ผ่ จริงๆจะหนีนี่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 โอ้โหตัวที่จะมีของอะไรหัวแต่หัวใจตอนท้ายแต่คนเดียวพอที่จริงจะนี่ผ่านบัวขาวนี่นำอยู่ที่ที่จะเข้าสู่จุดที่สี่มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับคุกกี้สูสีดูดีก็พลาดบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยวันนี้เจอกับพรพิชิตนาวาประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะเป็นผู้ชายหมายเลขหนึ่งในทีแรกใครชนะไปชิงลำดับที่หนึ่งประเภทถ้วยขอนะครับถ้าแพ้ไปชิงลำดับที่สามยังคุกกี้สูสีกันอยู่อย่ามองในฐานตาเปล่าในขณะนี้มาดูที่ว่าลงน้ำสีน้ำเงินในนามของผ่านบัวขาวพยายามฉีกตัวนี้ออกมาและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
อาเฮียบ้านข่อยสะอาดเนาะ
ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือประเภท ถ้วยขอ ระหว่าง เจ้าแม่ผ่านบัวขาวกับพรพิชิตนาวา ผลการแข่งขันนะครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำ สีน้ำเงินครับเป็นเรือผ่านบัวขาวเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่สิบสี่ท่านผู้ชม ประเภทถ้วยขอครับ
ขออนุญาตครับด้วยรักและผูกพัน ดังที่ผมได้กล่าวแล้วอาจารย์วีรพลเป็นคนที่มาจัดการแข่งขันและก็ทำพิธีการได้มากมายและโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาพระป่าก็อยู่กับท่านท่านมาอยู่นี่ตั้งนานแล้วขอเสียงปรบมือให้อาจารย์วีรพลเศรษฐนันท์
ขอบคุณครับ มาดูเที่ยวที่สิบสี่ท่านผู้ชมประเภทถ้วยขอ เรือขุนราชนาวีจากเมืองอุบล ร่องน้ำสีน้ำเงิน ร่องน้ำสีแดงนั้นได้รับเกียรติจากสาวสวยเมืองวารินเอาละท่านผู้ชมอุบลเจออุบลบ้าง
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับเรามาดูดามี่แบท ของเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีบีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล นะครับเที่ยวนี้เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองอุบลใครชนะไปเจอกับผ่านบัวขาวใครแพ้ไปเจอกับพรพิชิตนาวา ไม่รู้ว่า ใครจะ ขยับตัวขึ้นไปชิงกับผ่านบัวขาวระหว่างขุนราชนาวีกับ